แม่เก็บของแล้วนะ
ฮะ
เก็บของพ่อแล้วนะ
เออเก็บของยัง
ไม่รู้แหละรู้แล้วว่าเก็บของ
เออ
เออชอบทิ้งบ้าน โอเค ตัวน้อยแอลก็ตัว <laughs> ปลาหลานแอล โอ้โอ้ไฟซองขอสุมาเออดับเบกำไซตัวหาแม่ ฮะ ไปบ้านสวน <laughs> แล้วอะไรหาหลานเนี่ย <laughs> นะคะเดินทางไปด้วยกันจ้า <laughs> เดินทางไปด้วยกันพรุ่งนี้เป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นวันสำคัญของหมู่บ้านนะคะ ก็สาธุ <laughs> ศาลไหว้ศาลอันกลางบ้านนะคะเนาะ ก็ มีการเลือกตั้งพรุ่งนี้ก็มีอยู่สองเบอร์เนาะก็พี่น้องกันนี่แหละลงนะใครได้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะทำทำเพื่อสังคมและประเทศชาตินะคะ ทำดีย่อมได้ดีเสมอนะคะการที่เรามาเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะคะ สาธุนะคะเพิ่งรู้ประวัติของสิงห์นะนะลูกชายทำสิงห์ถวายวัดนะคะตัวใหญ่ งามขนาด <laughs> ทำสิงห์สองตัวถวายวัดนะ <coughs> ก็ ทำดีได้ดีเสมอนะคะ แม่ย่าก็ทำงานเพื่อหมู่บ้านมาโอ้ยนานมากนะคะตั้งแต่เป็นประธานแม่บ้านเนาะแต่เป็นประธานแม่บ้านตั้งแต่ลูกอายุห้าห้า ห้าขวบมั้งห้าขวบเนาะห้าขวบก็เป็นประธานแม่บ้านเขาขอเป็นประธานแม่บ้านแล้วก็ เป็นอบตอีกนะคะ <laughs> แต่เป็นอสมเป็นอะไรเป็นมานานแล้วเนาะเป็นอบตนะคะเป็นอสมเป็นสปะนะคะเป็นกรรมการสถานศึกษากรรมการวัดกรรมการโรงเรียนที่ปรึกษา อะไรนะ <laughs> ที่ปรึกษาโรงเรียนประจำตำบลนะคะเป็นกรรมการเยอะแยะเป็นทุกอย่างอ่ะคนเดียวเป็นสวมหมวกไม่รู้กี่ใบนะก็ทำมาแล้วนะคะแต่เราทำด้วยความซื่อสัตย์และความดีเราทำด้วยใจนะ ได้ที่หนึ่งทุกสมัยละค่ะลงสองสมัยนะคะเนาะจริงๆแล้วก็ มันมันเลยเวลาไปแล้วนะทีแรกคิดว่าเออเดี๋ยววันหน้าอาจจะลงนายกอบตนะคะ ก็มันรู้สึกว่าเออเราไม่รู้นะ อายุหกสิบแล้วนะแล้วมันก็ เป็นอะไรที่เราเลือกอะตัดสินใจเลือกสองรอบที่ไปเลือกอย่างอื่นนะคะแต่ไม่ได้เลือกอัน การเมืองอ้าวลูกอยู่ทุกคันนี่ว่ารถอยู่ทุกคันนะคะ วันนี้ลูกไม่เรียกมีข้าวกินหรือยังไม่รู้นะคนเล็กยังไม่มานะคะ อ่า มีขายรถเครื่องรถรถเครื่องเต็มไปหมดนะจ๊ะ อืม <laughs> ลูกสะใภ้หันมามองแล้ว <laughs> คุณหมอหันมามองแล้วไม่ได้ทำกับข้าวให้ลูก <chuckles> อืม คนเล็กไม่อยู่วันหยุด คนทำกับข้าวไม่อยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ถึง